จากดงน้อยสู่บางคาคือที่มาของชุมชนนี้ สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่อง Usuper The Channel เราก็พาท่านมาที่อำเภอราชสาส์นอีกนะครับ คลิปนี้เรามาที่วัดเตาอิฐนะครับ หรือวัดญาณรังสีนะครับ อยู่ที่ตำบลบางคา อำเภอราชสาส์น จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มอัดคลิปนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสสนทนากับพระคุณเจ้ารูปหนึ่งนะครับ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี้ยท่านเป็นคนเขมรที่อยู่บริเวณดงน้อยและได้อพยพขยายมาอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของชุมชนแห่งนี้นะครับ ส่วนประวัติการสร้างวัดนะครับ จากการรวบรวมข้อมูลของผม แล้วก็ศึกษาแล้วพอสรุปได้ใจความได้ว่า วัดนี้นะครับ สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับ โดยมีขุนรักษาพลาพลหรือกำนันยิ้มนะครับ กำนันตำบลบางคานะครับ เป็นผู้บริจาคที่ดินถวายให้สร้างวัดนะครับ เป็นจำนวนที่ประมาณ สิบสี่ ไร่สองงานนะครับ โดยมีพระครูญาณรังสีมณีวงศ์นะครับ หรือหลวงพ่อแทนนะครับ เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นผู้ดำเนินการสร้างวัดจนแล้วเสร็จในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเก้า นะครับ แล้วก็ได้ตั้งชื่อวัดว่าวัดญาณรังสีนะครับ ตามสมณศักดิ์ของหลวงพ่อแทนนะครับ แต่ชาวบ้านมักนิยมเรียกว่าวัดเตาอิฐนะครับ เหตุที่เรียกเตาอิฐอาจจะเป็นไปได้จากกรณีที่มีการสร้างวัดนะครับ ต้องใช้อิฐเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างอิฐเองนะครับ แล้วก็มีการสร้างเตาเผาอิฐเองในบริเวณป่าช้าของวัดนะครับ ต่อมาก็เลยเรียกชื่อวัดว่าวัดเตาอิฐนะครับ แล้วก็เรียกชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านเตาอิฐนะครับ อันนี้ก็เป็นแหล่งที่มาของชื่อวัดเตาอิฐนะครับ ส่วนอุโบสถของวัดเตาอิฐนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับ พร้อมๆกับการสร้างวัดนะครับ ก็แล้วเสร็จในช่วงของปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า นะครับ แล้วก็ได้พระราชทานวิสุงคามสีมานะครับ ต่อมาในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ก็ได้มีการบูรณะใหม่นะครับ โดยมีนางพุกพินิจค้านะครับ เป็นผู้บริจาคทรัพย์ในการบูรณะอุโบสถนะครับ ส่วนลักษณะอุโบสถก็เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะครับ หลังคามุงกระเบื้องนะครับ ช่อฟ้าใบระกาหางหงส์เป็นปูนปั้นแล้วก็ทาสีนะครับ ที่หน้าบันทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็จะมีรูปนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ เป็นลักษณะปูนปั้นนูนต่ำนะครับ ส่วนที่ซุ้มหน้าต่างซุ้ม ประตูก็จะมีลักษณะเป็นลักษณะซุ้มเทพพนมนะครับ แล้วก็มีกรอบเป็นรูปของพญานาคนะครับ ด้านในกำแพงแก้วก็จะมีเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองนะครับ ก็ลักษณะเป็นเจดีย์มีฐานสิงห์ซ้อนกันสามชั้นนะครับ เนื้อฐานสิงห์ก็เป็นบัวกลุ่มนะครับ แล้วก็บัวเชิงบาท แล้วก็องค์ระฆังนะครับ เหนือองค์ระฆังก็เป็นบัลลังก์นะครับ แล้วก็มีบัวถลา แล้วก็บัวกลุ่มเถา แล้วก็มีปีต้น ลูกแก้ว ปียอด แล้วก็แม่น้ำค้างนะครับ ภายในพระอุโบสถก็ประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธินะครับ ประทับนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับ ภายในพระอุโบสถก็ไม่ได้มีจิตรกรรมฝาผนังใดๆนะครับ แล้วก็ด้านบนเพดานของพระอุโบสถนะครับ ก็ทาสีแดง แล้วก็ประดับด้วยดาวนะครับ สีทองตัดกันอย่างสวยงามนะครับ ที่ด้านนอกบริเวณนี้ก็จะมีเจดีย์เก่าอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ยังไม่บูรณะนะครับ เท่าที่ดูจากสภาพน่าจะเป็นเจดีย์ทรงระฆังนะครับ ฐานล่างน่าจะเป็นฐานเฉียงนะครับ แล้วก็เป็นฐานบัวเถานะครับ แล้วก็เท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือจะมีฐานบัวกลุ่มต่อจากฐานบัวเถานะครับ แล้วก็มีองค์ระฆังนะครับ เรียวๆนะครับ เหมือน เอ่อองค์ระฆังของเจดีย์มอญนะครับ อย่างเช่นเจดีย์มอญที่วัดใหญ่นครชุมนะครับ ที่อยู่ที่บ้านโป่งนะครับ ที่เจดีย์เนี่ยก็จะเห็นว่ามีร่องรอยโดนขุดเจาะนะครับ เพื่อจะเหมือนขโมยทรัพย์สินนะครับ ของพวกมิจฉาชีพนะครับ จากลักษณะของเจดีย์ทำให้ผมนึกถึงข้อมูลบางข้อมูลที่ระบุว่าเจ้าอาวาสรูปที่สองเนี่ยมีเชื้อสายมอญนะครับ ก็อาจจะมีส่วนความเป็นจริงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมก็ไม่ทราบประวัติที่แน่ชัดนะครับ คือเป็นแค่ข้อมูลที่ผมค้นคว้ามาได้นะครับ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ของวัดเตาอิฐเลยนะครับ ก็คือบริเวณนี้จะมีต้นโพที่เป็นโพใบสีขาวนะครับ เดิมทีมีทั้งหมดสามต้นนะครับ แล้วก็ล้มไปสองต้นนะครับ ปัจจุบันเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์นะครับ เพราะว่าใบโพมีสีขาวนวลสวยงามเลยนะครับ เป็นเรื่องแปลกประหลาดนะครับ ซึ่งก็ทุกท่านที่เคยมาวัดเตาอิฐก็จะมาที่บริเวณนี้นะครับ มาชมต้นโพที่เป็นสีขาวเนี่ยนะครับ สวยงามมากเลยครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของวัดเตาอิฐนะครับ ก็คือเป็นโรงเรียนเก่านะครับ ของวัดเตาอิฐนะครับ คือเป็นโรงเรียนประชาบาลที่ปัจจุบันเนี้ยเลิกใช้เป็นโรงเรียนไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นเหมือนโรงละครถ่ายหนังไปเลยครับ เพราะว่าจะมีหนังต่างๆที่เป็นหนังแนวสยองขวัญนะครับ มาใช้พื้นที่ในการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ ตามทางเดินที่เราเดินมาเนี่ยก็จะมีสภาพร่มรื่นนะครับ มีต้นตะเคียนเต็มไปหมดนะครับ ก็ออกไปทางแนวสยองนิดนึงนะครับ แล้วก็ก็มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ สำหรับประวัติของโรงเรียนวัดเตาอิฐนะครับ สร้างเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ โดยนายโจนางเพิ่มตุลาลักษณ์นะครับ เป็นผู้มีจิตศรัทธาในการสร้างโรงเรียนนะครับ โดยใช้เงินทุนในการสร้างโรงเรียน หกพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเด็กชายเซี่ยงไฮ้นะครับ ที่ป้ายที่จารึกเขาจะเขียนว่า อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เด็กชายเซี่ยงไฮ้ ซึ่งมรณภาพไปแล้วนะครับ คำว่ามรณภาพไปแล้วเนี่ยผมนิยามได้ว่าในขณะนั้นเนี่ยเด็กชายเซี่ยงไฮ้อาจจะบวชเป็นสามเณรอยู่นะครับ จึงใช้คำว่ามรณภาพนะครับ แต่ที่เรื่องราวที่แท้จริงเป็นอย่างไรเนี่ยผมไม่ไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัดได้นะครับนี่ครับเขาจะเขียนว่าโรงเรียนวัดเตาอิฐวงเล็บตุลาลักษณ์พินิจนะครับสำหรับที่ผมกล่าวไว้ตอนที่จะเดินมาเนี่ยนะครับ ว่าเคยเป็นโรงถ่ายหนังนะครับ ก็เคยใช้สถานที่ในนี้ในการถ่ายหนังหลายเรื่องอยู่นะครับ อย่างเช่นเรื่องแม่นาคแม่นาคพระโขนงนะครับ แล้วก็เรื่องแสงกระสือนะครับ แล้วก็มีรายการคนอวดผีนะครับ แล้วก็ตุ๊กแกผีนะครับ ที่เป็นภาพยนตร์ที่มาสร้างนะครับ เช่นว่าสภาพของอาคารของโรงเรียนวัดเตาอิฐเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ บันไดก็ยังอยู่ในสภาพแข็งแรงอยู่นะครับ นะครับ เราเดินพาขึ้นไปดูในชั้นสองกันนะครับนี่ครับ ป้ายที่เขาใช้จารึกประวัติการสร้างนะครับ บริเวณชั้นสองของอาคารเรียนก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ก็จะมีสึกหรอบ้างบางส่วนนะครับ ภายในห้องนะครับ ก็ยังมีกระดานดำนะครับ ผมเห็นมีเขียนรายละเอียดเกี่ยวกับพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ น่าจะเอามาเล่าเรื่องอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเขาเล่าเรื่องอะไรกันอยู่นะครับนะครับ สภาพโดยรวมก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ มีแค่บางส่วนที่สึกหรอไปนะครับ สิ่งที่ขาดหายไปก็คือโต๊ะเรียนนะครับ ที่ก็คงจะชำรุดแล้วก็ทรุดโทรมไปนะครับ ก็คงจะเก็บไว้ ส่วนโรงเรียนเตาอิฐเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของกรมศิลปากรไปแล้วนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นตรงนี้น่าน่าจะเป็นห้องพักครูนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องเรียนอีกห้องหนึ่งนะครับ สภาพก็ยัง ดูดีอยู่นะครับ จะมีบางส่วนที่สึกหรอนะครับ อันนี้น่าจะเป็นห้องพระครูนะครับ อันนี้ผม คาดเดานะครับ เพราะไม่ทราบรายละเอียดจริงๆครับว่าแผนผังของอาคารเป็นยังไงนะครับ ส่วน ที่วัดเตาอิฐนะครับ ก็ยังมีโบราณวัตถุอีก หนึ่งอย่างนะครับ ที่เราไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับ เสียดายมากเลย ก็คือเรือแข่งนะครับ ซึ่งเป็นเรือขุดทั้งลำนะครับ ชื่อเรือว่าเรือควายน้ำนะครับ เหตุที่ชื่อเรือควายน้ำเพราะว่าก่อนที่จะนำมาแข่งเนี่ยก็ต้องใช้ควายในการลากจูงมานะครับ ส่วนความศักดิ์สิทธิ์ของเรือควายน้ำนะครับ ต้องบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์ คือถ้ามีการบนบานศาลกล่าวนะครับ ว่าจะแข่งที่ไหนก็จะชนะนะครับ ถ้ามีคู่แข่งตีตื้นขึ้นมาก็จะโดนดูดให้จมลงไปนะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าว่าเคยหายไปโดนขโมยไปนะครับ แล้วก็ ขโมยก็ตัด หัวเรือทิ้งเพื่อไม่ให้จำได้นะครับ แต่ว่าเรือเข้ามาเข้าฝันให้ชาวบ้าน ตามกลับไปเอามาจนได้นะครับ สำหรับคลิปย้อนรอยโบราณเยือนถิ่นฐานที่วัดเตาอิฐนะครับ อยู่ที่ตำบลบางคา อำเภอราชสาส์น จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ของช่อง Usuper the Channel เรา คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe นะครับ ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวชมย้อนรอยโบราณ กันที่ต่างๆ เพิ่มเติมในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ